สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าเช่นเคย ตอนนี้ก็จะเป็นตอนสร้างปกหนังสือ ให้เหมือนหนังสือเล่มฉบับจริงเลยนะครับ ด้วย Canva นะ ง่ายๆ เรียนรู้ง่ายๆนะสไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนนี้ถ้าเรากลับมาคลิกตรงนี้เป็นส่วนตัวนะ อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้ Canva โดยทั่วไป จริงมันมีแบบฟรีนะครับ ก็ เครื่องมือก็จะน้อยลงไปหน่อย แล้วก็จะมีการศึกษาก็จะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีแบบโปร ก็คือแบบเสียเงินนะ ก็คือใช้ได้ทุกอย่างนะครับ แต่นี้เพื่อให้หลายๆคนก็จะได้เหมือนกัน ก็จะใช้ส่วนตัวก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเรามาทำตรงนี้นะ หาเทมเพลตคำว่าปกหนังสือก็แล้วกันนะครับ ปกหนังสือหรือ cover ก็ได้นะครับ cover book cover ebook อะไรเนี่ย อ่า อันนี้เราได้อันหนึ่งละนะครับ เดี๋ยวเราดูจะเอาแบบไหน เอา เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ต้องดูนะฮะ ถ้ามันเป็นแบบโปรไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นแบบโปร ส่วนใหญ่จะเป็นแบบโปร อ่า เอาแบบไหนดี อันนี้ไม่โปร น่าจะไม่โปรนะครับ เราก็คลิกดู เดี๋ยวเลื่อนดูก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรูปมงกุฎเนี่ยจะแบบโปรนะ เอาเราเลือกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าโปร เราก็ลบคลิกปรับแต่งเทมเพลตนี้เองนะครับ พอเลือกรูปแบบปกเสร็จแล้วเลือกแบบนี้เอง เราก็จะได้มาหน้านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนอะไรก็หวังว่าหลายท่านก็คงจะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ เราตรงนี้เราก็สามารถมีได้อีกนะครับ สามารถเลื่อนมาได้อีก สมมติว่า อันนี้เราบอกว่าการ ออกแบบ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆก่อนเนาะ ก็หลายท่านเชื่อว่าคงพอทำได้แล้วล่ะ นี่ตรงนี้มันจะเป็นหน้าปกแบบธรรมดาเนาะ ให้เราบันทึกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้กันก่อน นะ book personal book cover โอเค เราก็แชร์นะ แล้วก็ดาวน์โหลด มาตรฐานให้เป็นตัวนี้เป็นรูปภาพเนาะ ให้เป็น พี เอ็น จี นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ดาวน์โหลด อ่าพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยอ่าทีนี้เราจะไปทำปกกันละ เราเข้าหลักหน้าหน้าหลักเลยเนาะแล้วเราก็ไปสร้างดีไซน์ใหม่เดี๋ยวสร้างดีไซน์ นะไปเลือก เอ สี่ นะครับ เอ สี่ แนวตั้ง นะครับ พอเลือก เอ สี่ แนวตั้ง เราก็จะเอารูปนะไปอัปโหลด นะครับอัปโหลดรูปภาพ นะอัปโหลดไฟล์ อัปโหลดรูปรูปภาพปกเมื่อสักครู่นี้มานะครับ ดาวน์โหลดอ่าคลิกตรงนี้นะเลือกก็จะมา สู่ตรงนี้เห็นไหม อ่าเสร็จแล้วรอให้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนน้ำทะเลนะ อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บ อ่าเราก็ลากมาวางไว้ นะครับ ตัวนี้เราก็จะขยาย เนาะขยายให้ ให้เท่าๆกับปกก็แล้วกันนะอาจจะมีขอบนิดหน่อยไม่เป็นไรให้เราคลิกตรงนี้ แล้วคลิกที่แก้ไขรูปภาพนะครับ อ่า ก็จะเลื่อนมานะ มันจะมีคำว่า Smart Mockup นี่ ถ้าใครไม่มีนะครับตรงนี้ก็จะให้บอกว่าให้กลับไปใช้รูปแบบเดิมนะก็จะมี เครื่องมือ Smart ที่เรียกว่า Smart Mockup ตรงนี้คลิกดูทั้งหมด ครับเนี่ยเราสามารถทำเสื้อนะทำลายเสื้อได้นะครับแต่ในที่นี้เราจะทำเป็นหนังสือใช่ไหมครับเราก็เลื่อนหาหนังสือ เลื่อนหา การ์ดมีเยอะแยะเลยครับให้เราเลือก ตรงนี้มีกรอบและโปสเตอร์ มีมีหนังสือนะครับเราเอาแบบ book หกนะ เป็นเล่มล้วนๆเลยไม่ต้องไปอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีเลือกหกแบบเราคลิกตรงนี้ ปึ๊บอืม เห็นไหมก็จะปรับเปลี่ยน อ่า หน้าแรกของเราก็จะเป็นเหมือนกับหนังสือละ นะครับเพราะเราหน้าต่อไปเราก็เพิ่มหน้าแล้วเราก็ทำข้อความอะไรต่อไปได้แต่หน้าแรกของนะหน้าแรกของปกเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบหนังสือแล้วก็สวยงามเดี๋ยวเวลาถ้าเราเอาไปต่อยอดก็คือไปพัฒนาก็คือไปวางไว้บนบนเชลฟ์หรือบนชั้นวางหนังสือของพับนะ เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะก็จะดูสวยงามยิ่งขึ้นแทนที่จะเป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับนี่คือการออกแบบปก อย่างง่ายๆโดยต้องไม่ต้องไปใช้เว็บไซต์อื่นเลยใช้ของ Canva นี่แหละดีที่สุดละนะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ความรู้ดีๆจากครูวัยเก๋าต่อนะครับสวัสดีครับ